สวัสดีค่ะทุกคนและนี่คือรายการ The Unscript ทริปห้ามข้าม อี พี ที่แล้วเราไปเที่ยวลำปางกันใช่ปะ อี พี นี้ค่ะ แน่นอนว่าจะเป็นอีฟเอง อีฟจะพาทุกคนไปเที่ยวค่ะ ซึ่งเราจะพาทุกคนไปทริปห้ามข้ามกันที่ “กระบี่”วู้แล้ววันนี้นะคะทุกคนอีฟก็เลือกบินกับไทยเวียดเจ็ตโอเคเดี๋ยวเราไปเข้า gate กันเลยดีกว่าไป
ระหว่างนั่งรอก็ขอเช็คโปรโมชั่นซะหน่อย ถึงวันหยุดยาวเมื่อไหร่ก็จะนึกถึงวันเที่ยวแห่งชาติกับ Traveloka ไม่ว่าจะจองตั๋วเครื่องบินราคาดีๆด้วย Best Price Guarantee หรือจะจองโรงแรม กิจกรรม รถเช่า รถรับส่งสนามบินก็ทำได้ง่ายมากๆ ผ่านแอปและเว็บไซต์ Traveloka ไปค่ะ วันเที่ยวแห่งชาติวันนี้ต้องออก ระหว่างบินขอสั่งขนมกรุบกริบกินนิดนึงนะทุกคน ไทยเวียดเจ็ตเขามีสกายคาเฟ่ไว้บริการ จะสั่งเครื่องดื่มของว่างหรือสั่งข้าวเขาก็มีนะ เราสั่งเป็นขนมปังเนยสดกับชาเขียว กินไปนั่งดูท้องฟ้าไปคือฟินเวอร์
ถึง “กระบี่”แล้วจ้า จะบอกว่าถึงปุ๊บท้องก็ร้องปั๊บ ได้ยินเสียงเหมือนแบบติ่มซำมันเรียกเราตั้งแต่บนเครื่องแล้ว อะไรนะ โอเคเดี๋ยวไปกิน วันนี้เป็น day one เราจะพาทุกคนไปกินกันแบบจุกๆเลย วันที่เราจะตัวแตกจ้า ซึ่งร้านอาหารวันนี้จัดมาให้ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นติ่มซำซีฟู้ดอาหารใต้ ไม่ธรรมดาแน่นอน จะเป็นที่ไหนไปรอดู ตอนนี้คือ ติ่มซำมันเรียกแล้วขอไปกินขนมจีบก่อนนะ ก็ถึงแล้วนะคะทุกคนกับร้านราชรสติ่มซำนี่เป็นร้านแรกที่เราจะพาทุกคนมากิน ร้านนี้ขึ้นชื่อมากของจังหวัด “กระบี่” นะคะ คนที่เนี่ยเขานิยมกินติ่มซำกันเป็นอาหารเช้า คือมันเป็นอะไรที่แบบทำกันต่อๆมา อาจจะเป็นเพราะมันเป็นอาหารที่แบบเบากินง่ายอะไรอย่างงี้ด้วย ซึ่งมาถึงที่นี่แล้วอ่ะก็ต้องลองสั่งมาเยอะมากทุกคน อย่างแรกที่เราจะชิมนะคะก็คือหอยจอปู แกดูชิ้นมันใหญ่มาก มันแน่นมากอ่ะเดี๋ยวกัดให้ดูเลยนะ เนื้อปูแน่นมาก อร่อยอ่ะหืมและอันนี้นะคะก็คือเผือกทอดหมูแดงทุกคน แกดูดิมันเหมือนภูเขาลูกนึงอ่ะมันใหญ่มากเลยนะ แล้วด้านนอกคือดูกรอบสุดๆ อือหือ อุ้ยทุกคนมันกรอบมาก ว้าว น่าอีสมาก ตัวนี้คือจะมีความกรอบแล้วก็ด้านในจะมีความหวานของหมูแดง หวานแบบนัวๆนะไม่หวานเลี่ยนหวานๆเค็มๆมันๆอร่อยค่ะแล้วมันตัดกับแป้งด้านนอกที่แบบกรอบๆเข้ากันกำลังดีเลยจานนี้ก็คือให้ เรียบร้อยแล้วทุกคนสำหรับราชรสติ่มซำดูดิเกลี้ยงเลยอร่อยมากๆแต่ว่ามันยังไม่จบแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปร้านต่อไปที่แบบจัดหนักจัดเต็มอีก จะเป็นร้านอะไรไปรอดูกัน มาแล้วทุกคนตอนนี้เราก็วาร์ปมาร้านน้องโจ๊กกันแล้วค่ะซึ่งร้านน้องโจ๊กเนี่ยเขาเป็นร้านอาหารใต้ขึ้นชื่อว่าเป็น feel แบบเหมือนกลับไปกินที่บ้านเป็นรสมือแม่เป็นพริกแกงที่เขาทำเองแล้วก็เป็นสูตรเฉพาะที่นี่เท่านั้นส่วนวัตถุดิบเขาเอามาจากแหล่งอาหารทะเลที่นี่โดยตรงเลยทุกคนเพราะฉะนั้นของจะสดมากไปดูเมนูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเนาะหอยชักตีนทุกคนมันนุ่มแล้วก็เด้งมากทุกคนเนื้อหอยอ่ะมันหนึบมันกรึบแล้วก็รู้เลยว่ามันสดมากเพราะมันไม่มีกลิ่นคาวเลยแกงปูหมี่อัญชันเนื้อปูดูนะเด้งมากไปแล้วเจ้าปูเข้าปากฉันซะดีๆ น้ำแกงเขาว่าข้นมากจริงมีความเผ็ดร้อนแบบพริกไทยหอมเครื่องแกงนะคะเหมือนแม่ทำให้จริงๆน้ำพริกกุ้งสดสาหร่ายพวงองุ่น ตัวน้ำพริกอะกะปิมีความหอมรสชาติอะมีความเปรี้ยวนำพอกินกับตัวเนี้ยมันมีความกรุบที่เพิ่มขึ้นและกรุบไม่พอนะมันเหมือนมีแบบเหมือนกินไข่ปลาทุกคนที่มันจะแบบเหมือนมีความมันๆนัวๆแตกออกมาด้วยอะภาคใต้เนาะขาดไม่ได้เลยใบเหลียงผัดไข่ มันคือรสชาติใบเหลียงผัดไข่ที่ตามหา ดีมากจานนี้คือ the best ทุกคนมาแล้วต้องลองและปิดท้ายด้วยของหวานทางภาคใต้ลูกชกหากินไม่ได้ง่ายนะมาถึงแล้วก็ต้องจัด อืมถ้ากินอาหารเผ็ดๆอะไรเงี้ยตัดด้วยลูกชกอ่ะจบ จบเลย complete อิ่มมากค่ะทุกคนคือกินครบทุกอย่างแล้วก็แบบตอนนี้ร่างกายต้องการพักผ่อนแต่ว่ายังยังไม่หมดวันนะไปตะลุยที่สุดท้ายกันค่ะไปเลย ตอนนี้เรามาที่ท่าเรือกันแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแหลมสักเราจะนั่งเรือจากที่นี่ไปกระชังปลาแหลมสักกันไปดูกันว่าที่นู่นเขามีสัตว์ทะเลอะไรยังไงบ้างแล้วก็ที่สำคัญคือวิถีเขาเขาทำยังไงจับปลายังไงคืออันนี้เราอยากรู้มาก ทุกคนเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะขึ้นเรือแล้วไปลุย ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นสองของกระชังปลาขึ้นมาเราก็จะเห็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะทุกคนนี่
กระชังปลาแหลมสักเป็นแพกระชังในทะเลที่เลี้ยงกุ้งมังกร สาหร่ายพวงองุ่น และปลาหลายชนิด เขายังเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวมาดูวิถีชีวิตการทำประมง ทานอาหารทะเลสดๆ และมีบริการนอนพักบนแพด้วยนะ นั่งเรือออกไปจากฝั่งไม่นานก็ถึงแล้วค่ะ ชิลๆเลย
โอเค วิธีการมีอะไรบ้างคะตรงนี้
อ่า วิธีการตรงนี้ เรารอให้น้ำมันร้อนเราใส่ในกระทะเลยนะแล้วก็เรามีเคยเจียนง่าย
โอเค นี่อันนี้เป็นเรียกว่าเคยเจียน ทำไมถึงเรียกว่าเคยเจียนคะ มันคืออะไรเอ่ย
ก่อนจะเป็นเคยเจียนส่วนผสมของตรงนี้ก็คือหนึ่งหอมแดงกระเทียม แล้วก็ไข่ไข่ไก่อะนะแล้วก็ปลาเนื้อปลาแป้งกรอบอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ตอนแรกนึกว่ามันเป็นกะปิอย่างเดียว ไม่ใช่กะปิอย่างเดียวนะ มีส่วนผสมหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ มีส่วนผสมหลายอย่างมัน
อ๋อ โอเค
ปรณกัน
อ่า
อยู่ด้วยกันผสมผสานอะเหมือนในเหมือนเหมือนในหม้อเคี่ยวนี่เลยค่ะ
อืม โอเค
นี่คือหม้อเคี่ยว
หมอเคี่ยว
หม้อสีขวาคือหม้อเคี่ยว
โอเค
จ้าทีนึงก็คือนึ่งตักกะปิลงในกระทะค่ะ
อ่า
สักซองวางหรือว่าพอประมาณ
อ๋อนี่ไงมันฟูขึ้นมาแล้ว
คุณคุณกวนได้เลยค่ะกวนค่ะ
อ๋อหอมมากอ่ะ
กวนให้กวนให้เร็วอะค่ะ
และนี่ก็คือเมนูทั้งหมดที่จะเป็นดินเนอร์ของเราวันนี้ จานนี้เราคั่วเองค่ะทุกคน น่ากินมาก แล้วก็วันนี้เราจะดินเนอร์ใต้แสงอาทิตย์ที่กำลังจะมอดลง วันนี้เรามาตะลุยกินกันแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปตะลุยเกาะกัน Day two แล้วค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะไปตะลุยเกาะกันนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็กำลังจะขึ้นเรือนะคะ เกาะเหล่าลาดิงนะคะ ก็เป็นเกาะที่เขาจะมาแวะพัก take a break กันก่อน เพราะว่าที่เกาะเนี่ยจะมีต้นไม้มีร่มค่อนข้างเยอะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีห้องน้ำให้เข้า ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแบบ แวะกันแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เขาจะไปเกาะอื่น ที่นี่ก็เหมาะกับการมาชิลๆ ก่อนที่เราจะไปไปทำกิจกรรมกันที่เกาะอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เกาะห้องลากูนหรืออ่าวห้องมีลักษณะเหมือนห้องโถงกว้างกลางทะเลที่เรือสามารถแล่นเข้าไปได้เมื่อน้ำขึ้นและมีทางเข้าออกทางเดียวโดยจะต้องล่องเรือผ่านช่องผาที่พาสู่ห้องโถงภายในมีป่าโกงกางนิดหน่อยและห้อมล้อมด้วยเกาะรอบๆสวยมากจริงๆค่ะบางช่วงที่น้ำตื้นเราสามารถลงไปยืนถ่ายรูปเก๋ๆได้เลยนะทุกคนหรือจะนั่งหัวเรือแล้วโพสต์แบบเราก็ได้เช่นกัน
ถึงเกาะห้องแล้วค่ะ มาถึงเขาก็จะมีให้ซื้อบัตรเข้าอุทยาน หกสิบ บาท จริงๆเกาะห้องอ่ะที่เราดูมาเขาจะขึ้นชื่อว่าเป็นที่ที่มาถ่ายรูปสวย เกาะห้องเลยเป็นที่หนึ่งที่ต้องเช็คอินเมื่อมาเที่ยวกระบี่เลยค่ะ แล้วก็ที่เนี่ยถ้าใครที่ชอบดูวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เขาจะมีบันไดให้ขึ้นไปดูด้วยนะข้างบน เรียบร้อยแล้วค่ะกับ Day ทู ของเรานะคะ วันนี้ก็ครบจบฟินเลย เราเก็บได้ทุก location เลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็น
เกาะเหลาลาดิง เกาะห้องบีช เกาะห้องลากูนนะคะ
ก็ครบทั้งสาม location เลย แล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ยมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก ที่สำคัญคือเราได้มา heal ใจ heal ร่างกายตัวเองในวันที่เรารู้สึกเหนื่อยล้า แค่นี้ก็ไม่ต้องการอะไรแล้วนะคะ แต่พรุ่งนี้ค่ะเรายังมี Day ทรี รออยู่ มันยังไม่จบแค่นี้นะทุกคน ทริปนี้ของเราคือสุดจริงทั้งกินทั้งเที่ยว เดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่าว่าพรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรมาฝาก งั้นวันนี้เราขอไปปิดท้ายวันดีๆกันที่สุดท้ายดีกว่ากับ ไม่บอกหรอกไปรอดูกัน
วันนี้เราตะลุยเที่ยวเกาะมาทั้งวัน เพลียแดดใช้ได้เลย แต่ได้แวะมานั่งพักผ่อนทานอาหารเย็นที่ร้านดากอนวิว เหมือนได้รีชาร์จพลังเลยทุกคน อาหารก็ดีแถมได้ดูวิวพระอาทิตย์ตกจากมุมนี้ สวยจนอยากหยุดเวลาไว้เลยค่ะ
และนี่ก็คือ Day three ของเรานะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่คลองหลูด เรียกอีกชื่อหนึ่งคือคลองน้ำใส นี่บรรยากาศแบบนี้เลย ที่นี่เนี่ยเป็นคลองน้ำจืดสายเล็กๆค่ะ ที่แบบว่ามีกิจกรรมหลากหลาย จะมาชมวิว มาพายเรือคายัก จะมาเก็บบรรยากาศ มากับเพื่อนมากับแฟนได้หมด เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าบรรยากาศพายเรือคายักเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็มีเข้าไปด้านในจะเป็นยังไงไปไปดูกัน ลงเรือแล้วทุกคนเดี๋ยวจะไปลุยกันว่าจะรอดไหม ซึ่งจะบอกว่าถ้าเกิดใครที่พายไม่แข็งอ่ะก็มีพี่มาพายให้ใช่ไหมคะ เนี่ยเลือกพี่เขามาช่วยพายให้ได้ ตอนนี้ก็พายมาถึงด้านในแล้ว อากาศก็คือร้อน แต่ว่ามันมีลมเอื่อยๆเรื่อยๆนะ ก็จะไม่รู้สึกว่ามันร้อนมากขนาดนั้น นี่ บรรยากาศ คือยิ่งพายเข้ามาด้านในเท่าไหร่อ่ะ น้ำก็จะยิ่งใสขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าอากาศมันเย็นขึ้นด้วยทุกคน เนี่ย น้ำข้างในคือเย็นมากนะคะ เย็นแล้วก็ใสมากมองเห็นด้านล่างหมดเลย ก็จบแล้วนะคะทุกคนกับทริป สาม วัน สอง คืนที่กระบี่ของเรา จริงๆตอนแรกอะความคาดหวังของเราคือเรามาเที่ยวกระบี่เพื่อที่จะแบบมาฮีลใจกับทะเลสวยๆ เพราะว่าที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องทะเลสวย แต่พอมาเที่ยวจริงๆแล้วอะมันมีหลายอย่างมาก จะบอกว่ากระบี่ไม่ได้มีดีแค่ทะเลจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตนะคะ หรือว่ามีอาหารอร่อยๆให้เลือกกินหลากหลายร้าน แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำหลากหลายเหมือนกัน อย่างวันนี้ที่เราพาทุกคนมาพายคายักก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ recommend นะคะ ก็รู้สึกว่ามาแล้วแบบมันมีอะไรทำ มันแบบมีลมเย็นๆ ได้ดูน้ำผุด ได้ดูฝูงปลาอะไรอย่างนี้ ก็เป็นกิจกรรมแปลกใหม่ที่ได้ทำนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามรายการ The Unscript ทริปห้ามข้ามด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้อีฟลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย